KEERIN Channel ครับ เดี๋ยวคลิปสั้นๆกับ Hitachi ZX EX 200 รุ่น1นะครับ ของนอสุประเสริฐนะครับกำลังจะลงเทรลเลอร์ แอร์ระเบิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำแอร์ให้กับ Hitachi ตัวนี้นะครับ 6BG นะครับ 6BG 1 Isuzu หางชันไปหน่อยนะครับ แพมันสูงไปนิดนึงนะครับ ลองไม้ เพื่อความนิ่มนวล ลงอย่างปลอดภัยนะครับ landing อย่างปลอดภัย นี่เจ้าของดูแลดีนะครับ ใบแท็กนี่เปลี่ยนใหม่นะฮะไม่ใช่ใบแท็กเดิมนะครับ ใบแท็กใบละ800นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกใบนะฮะ บูทเบิร์ดแน่นหมดนะครับ บูทแน่นทุกตัว เดี๋ยวทำแอร์นะครับ ทำมาแล้วแล้วระเบิดนะครับ ระเบิดที่แผงคอยล์ร้อนนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปทำแอร์ให้กับ ทีมนะครับ มุกีนี่ใช้มา6 ปีนะครับ 6-7 ปีแล้วทำงานทุกวันเหมือนกันนะครับมุกีนี่ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับซื้อมาลูกละ30,000 กว่าบาท 0.8 นะครับ ตัวเดินจะเล็กไปหน่อยนะฮะสำหรับฮิตาชิ มอเตอร์ตัวเดินเล็กนะฮะ อันนี้ เสียตรงที่ว่า ปั๊ม pilot ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามันจะมีเฟืองตัวเล็กตัวนะครับ รูดบ่อยนะครับทำให้ ตัว รถไม่ทำงานขยับตัวไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า control มือ ไปสั่ง control มือไม่ได้นะฮะ โอ้แรงดีนะครับ ปิดตัวได้ดีนะครับ ขอบคุณ FC อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ